ท่าไหน
หนึ่งเฮ้ เฮ้ยิ้มยิ้มหน่อยดิ3 2 1
ได้
เย้ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าใช้คำว่าเรานะทำอะไรก็ทำ ดีใจครับดีใจครับที่ได้มาดีใจครับ
ค่ะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับสาขาอยู่ที่ถนนลพบุรีราเมศนะคะ สามารถไปดูได้นะคะ ใครติดต่อใครที่อยู่ในโซนนั้นขาดเหลืออะไรนะคะ เข้าไปติดต่อกับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ตอน
ผมคุณอนันต์ยาชรัตน์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท AC กรุ๊ป ดาร์ลีคลีนประเทศไทยจำกัดครับ ในส่วนของธุรกิจของบริษัท AC กรุ๊ปนะครับเราเป็นผู้ชำนาญเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเครื่องมือทำความสะอาด ตลาดหลักของเราคือธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์คือทางด้านกลุ่ม automotive และวันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญมากๆคือในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านคาร์แคร์ นะครับซึ่งปัจจัยนี้นะครับเป็นปัจจัยตัวที่ 5 ถ้าเรามองในเรื่องของความต้องการของผู้บริโภค ในธุรกิจคาร์แคร์นะครับวันนี้เกิดขึ้นมากมาย นะครับมีทุกถนนซอกซอยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญวันนี้เราจะทำธุรกิจคาร์แคร์ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่ลูกค้าคาดหวัง สิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับสิ่งที่ลูกค้า มีความ ใช้งานบริการกับศูนย์คาร์แคร์นะครับมีความต้องการสูงมาก เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ทางบริษัท AC Group เห็นความสำคัญ เราเป็นผู้จำหน่ายเครื่องมือทำความสะอาดทางด้านกลุ่มธุรกิจคาร์แคร์มาเป็นเวลาประมาณเกือบ 20 ปี ในส่วนวันนี้ธุรกิจคาร์แคร์นะครับเรามีโอกาสได้ให้บริการจำหน่ายให้กับบริษัทคาร์แคร์รายใหญ่เกือบ 100% นะครับและก็ในธุรกิจคาร์แคร์ของ AC Group นอกจากเราเป็นผู้นำเข้าและจำหน่าย วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราสอนให้กับลูกค้าของเราเปรียบเสมือนชาวประมง เราสอนให้ชาวประมงเขาสามารถหาปลาเป็น ให้ชาวประมงหาปลาแล้วก็มีปลาที่มีคุณภาพ เช่นเดียวกับคนที่เปิดธุรกิจคาร์แคร์ซึ่งทำธุรกิจคาร์แคร์แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่เป็นกำไร นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของธุรกิจคาร์แคร์นะครับวันนี้บริษัท AC Group ได้มีโครงการเปิดอบรมสัมมนาให้ความรู้การประกอบอาชีพธุรกิจมาเป็นเวลาปีที่ 6 แล้วครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2550 จนมาถึงปัจจุบันปี 2555 นะครับเป็นเวลา 6 ปี โครงการนี้มาจนถึงปัจจุบันนี้ในกรุงเทพมหานครเป็นรุ่นที่ 92 เชียงใหม่ 4 รุ่น หาดใหญ่ 5 รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นผู้สัมมนาที่สนใจธุรกิจนะครับมาถึงวันนี้ประมาณเกือบ 3,000 คน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คนที่ผ่านการสัมมนานะครับสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการประกอบอาชีพธุรกิจคาร์แคร์และก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมีผู้ประกอบการตั้งแต่ทำธุรกิจคาร์แคร์มามากกว่า 20 ปีทำธุรกิจคาร์แคร์มามากกว่า 12 ปี เปิดใจตัวเองนะครับเข้ามาเรียนรู้ สามารถกลับไปต่อยอดธุรกิจคาร์แคร์แล้วก็เกิดกำไร เช่นเดียวกันผู้ประกอบการคาร์แคร์รายใหม่ ที่สนใจและศึกษาธุรกิจคาร์แคร์อยู่นะครับไม่รู้จะเริ่มต้นนับหนึ่งอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดครับวันนี้เรียนเชิญนะครับท่านเข้ามาเรียนรู้สัมผัสความเป็นจริงของธุรกิจคาร์แคร์สิ่งที่ท่านอยากเป็นสิ่งที่ท่านอยากทำสิ่งนั้นจะเหมาะกับตัวท่านหรือเปล่าโครงการสัมมนาไม่ได้หมายความว่าท่านที่เข้ามาเรียนรู้ธุรกิจคาร์แคร์และท่านจะต้องทำธุรกิจคาร์แคร์แต่เป็นทางเลือกให้กับท่านที่ตัดสินใจว่าจะทำคาร์แคร์หรือไม่สิ่งสำคัญที่สุดครับวันนี้ผู้ที่ผ่านการอบรมสัมมนาธุรกิจคาร์แคร์นะครับแล้วกลับไปประกอบอาชีพนะครับทำให้เขาเกิดรายได้เกิดธุรกิจเกิดกำไรจริงๆวันนี้นะครับโครงการอบรมสัมมนาเรามีให้ความรู้เริ่มต้นที่2วัน วันแรกนะครับเป็นเรื่องของภาควิชาการในหลักทฤษฎีการบริหารจัดการธุรกิจคาร์แคร์ วันที่2นะครับเรามีในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของภาคปฏิบัติในการบริหารจัดการธุรกิจคาร์แคร์เล่นลึกลงลึกไปจนถึงเรารู้จริง หลังจากนั้นนะครับบริษัท AC Group ยังเห็นความสำคัญด้วยเวลาที่จำกัดแค่2วันไม่พอ ท่านประกอบการที่กำลังจะเปิดอยู่แล้วหรือกำลังที่จะพัฒนากลุ่มของธุรกิจตัวเองท่านสามารถที่จะเข้ามาเรียนคอร์สฝึกอบรมเราเรียกกันว่าเป็น Success Program อบรมทั้งหมด 25 โปรแกรม เมื่อท่านเข้ามาเรียนรู้หลักสูตรที่นี่ในเวลา 5 วัน นะครับท่านได้รับความรู้ทุกเรื่องในเชิงลึก 1 ทีมนะครับต่อ 1 บริษัทเท่านั้นเราให้เวลา 5 วัน มีที่พักให้ 2 ห้องนอนนะครับซึ่งเราการันตีตรงนี้นะครับว่าคุณภาพที่ท่านตั้งใจมาเนี่ยได้รับกลับไปอย่างแน่นอนด้วยทีมงานที่มีคุณภาพด้วยความพร้อมเนื่องจากว่าอะไรบริษัท AC Group นะครับนอกจากเราเป็นผู้จำหน่ายเครื่องมือนอกจากเป็นผู้มีประสบการณ์เครื่องมือเรายังเป็นศูนย์บริการคาร์แคร์จริงๆที่นี่นะครับเป็นโรงเรียนธุรกิจคาร์แคร์ที่นี่เรียนที่สถานที่จริงของคาร์แคร์ที่นี่เรียนจากผู้ประกอบการคาร์แคร์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับในธุรกิจคาร์แคร์ของบริษัท AC Group เรามุ่งมั่นพัฒนาอยู่ตลอดเวลาวันนี้เรามีโครงการได้รับการ รับรองนะครับในเรื่องของการจัดตั้งเป็นโรงเรียนประกอบการธุรกิจคาร์แคร์อย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นนะครับ ผมเองในนามตัวแทนบริษัท AC Group อนันต์ยาชรัตน์นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการขอเรียนเชิญทุกท่านครับเข้ามาร่วมอบรมศึกษาเรียนรู้เพื่อความสำเร็จของตัวท่านครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ